แต่ผมขอถามนอกเรื่องหน่อยต้าวหยองอย่างสมมติว่าเวลาเราไปโชว์แต่ละงานเนี่ยครับเคยมีแบบพวงมาลัยเยอะสุดเท่าไหร่ลูก
เออใช่อยากรู้จังเลย
อ่า
ถ้าเป็นพวงมาลัย
ถ้าเป็นถ้าเป็น
เออ
ก็จะเป็นช่วงวันเกิด
วันเกิดมากสุดเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็ปีนั้นน่าจะสี่แสนกว่าบาทมั้งเฉพาะ
ว้าย
อืม
เฉพาะมาลัยนะเฉพาะมาลัย
อ่า
ครับ
คือเดี๋ยวนี้เวลาที่
ไอ้แจ๊คทำทั้งเดือนเลยนะสี่แสน
ใช่ครับ
เขาเรียกพ่อยกใช่ไหมพ่อยกแม่ยกใช่ไหมฮะ
พอยกไม่ยกครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแค่เป็นพวงมาลัยใช่ไหมฮะ
นี่นี่นี่ดูใน
เป็นยังไง
เป็น
รูป
ครับพี่
ช่อดอกไม้เป็นปีกเป็น
โหดูดิพี่
ครับ
เออ
อ่าแบบเนี้ยโอ้โห
แน่นๆนะแน่นๆนะ
อืม
ก็ก็จะมีแบบมีปีหนึ่งที่ว่าจัดแบบว่าเป็นจัดปีแรกให้เขา
ฮะ
ก็จะมีบัตรออนไลน์บัตรอะไรด้วยก็ปีนั้นก็จะตกอยู่ล้านกว่า
โอ้โห
ล้านกว่า
โอ้โห
อืม
แต่มาปีหลังๆก็จะเป็นมาลัยอย่างเดียวครับ
แฟนๆน่ารักจังเลย
ซึ่งวันนี้คุณพชร์อานนท์ก็เตรียมไว้ให้น้องด้วยเป็น
ใช่ สักห้าล้าน
ฮะ
นี่
ห้าล้านเลยเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวให้คนเข้าไปดูกันเยอะๆก่อน
เออ
ครับพี่
ที่โมโนแม็กแล้วเดี๋ยวให้รางวัล
อืม
ครับ